สวัสดีค่ะ ขณะนี้ครู canon อยู่ที่ห้างซีคอนสแควร์นะคะ พอดีมีจัดนิทรรศการนะคะนะคะ ก็มี ท้าวสุรนารี นะคะ แล้วก็ พระแม่จามเทวีจากเชียงราย นะคะ แล้วก็สมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะคะ
อ่าคุณหญิงมุกกับจัน
อ่ะ
คุณหญิงมุกกับคุณหญิงจัน
คุณหญิงมุกกับคุณหญิงจันนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปน้องคนที่สวมบทบาท เพื่อให้ผู้คนที่มาชมในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ได้ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากน้องคนนี้ก่อนเลยนะคะ น้องคะ รับบทเป็นอะไรคะ
บทเป็นย่าโมค่ะ
อ่า น้องรับ
เป็นเท้า
สวมบทเป็นย่าโม
ค่ะย่าโม
ย่าโมนะคะ แล้วก็แต่งตัวสวยงามมากครบชุดนะคะ ถ้าท่านที่ได้ข่าวได้ยินเสียงกระจายนี้แล้ว ประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็มาเที่ยวมาชม มาถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ เป็นไงคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ่ายให้น้องดูสูงๆอ่ะนะคะ ครู canon แบ่งปันความสุขค่ะ ขณะนี้กำลังถ่ายวิดีโออยู่ที่ห้างสรรพสินค้า